ตอนนี้เตรียมตัวนะครับ นี่คือภารกิจที่ 4 แล้วนะครับผม เอาละครับ เราจะให้นานินะครับ มีโอกาสได้ป้อนสกายก่อนนะครับ ทีละเมนูทานแล้วก็ลองพิจารณาซิว่าที่เราเคี้ยวไปเนี่ย มันคือเมนูอะไรนะครับ เดี๋ยวเราเสร็จเรียบร้อยเราจะให้สกายปิดตาก่อนแล้วเราจะหยิบเมนูออกมา โอเคนะครับ เรามีน้ำให้ดื่มได้นะครับสกายกับนานิโอเค โอเค จัดให้เต็มที่ก่อน โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เราให้สกายปิดตาได้เลยครับ
ครับ
สกายจะเป็นคนชิมก่อนนะครับ เราจะมีทั้งหมด 3 เมนู ค่อยๆไล่กันไปนะสกายนะ โอเค ปิดตาครับผม กี่นิ้วครับ กี่นิ้ว
เฮ้ย
เอาอีกทีนะ กี่นิ้วครับ
เฮ้ย อับดุลเอ้ย
นี่กี่นิ้วครับ ไม่ต้องเล่นแล้ว
เฮ้ย
ถ้ารู้ขนาดนี้ไม่ต้องเล่นแล้ว ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะ โอเค เอามา ตอนนี้นะครับ เมนูได้ถูกหยิบมาวางอยู่บนโต๊ะเรียบร้อย พร้อมกับน้ำจิ้มด้วย งานนี้จะต้องเลือกป้อนนะครับ ให้กับสกายเลือกจานไหนก่อนก็ได้ เชิญเลยครับงานนี้
ได้ครับ
โอเค เราจะดูไปพร้อมกันนะครับ ทั้งหมดในสามย่านมิตรทาวน์วันนี้มีสกายไม่รู้คนเดียวว่าเขากำลังจะทานอะไรนะครับ โอเค อ่ะ ไปคำแรก โอเคนะครับ อุ้ย มีน้ำจิ้มด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ทานเอง อ่ะ สกาย อ้าปากครับ นี่ทิชชู่ครับ สักนิดสักนิดนะจากที่เราได้ลองละเมียดเข้าไปแล้ว texture เป็นยังไงบ้างครับ
คืออะไรครับคำตอบ
คุณรู้คำตอบคุณพูดได้เลยนะครับ หรือคุณจะอธิบายก่อนก็ได้ สกายเลยได้บอกว่าขอพิจารณาอีกนิดนึง
Texture เขาเนี่ยครับ
เป็นยังไงฮะ
เหมือนออกมาจากแบบว่าทะเลที่แบบว่ามีแร่ธาตุ
เฮ้ยเฮ้ยถ้ามาทางนี้มาถูกทางนะ
เฮ้ย
อาจจะว่ายสวนกระแสน้ำมา
เฮ้ย บ้า
อืม
รู้ขนาดวิธีการไหว้ของเขา
เนื้อเขาอาจจะไม่ได้เป็นสีขาว
อ่า
มันออกสีอะไร ออกสีอะไร
มันออกสีส้มๆ
เอ้ย ถูกทาง ถูกทาง รู้คำตอบเลยไหมครับ
รู้แล้วครับ
นั่นคืออะไรฮะ
แซลมอนจิ้มซอสสุกี้ครับ
ถูกไหมครับ
เกือบถูกครับ
ทำไมอ่ะ
จิ้มซอสสามรสไปอะครับเมื่อกี้
แต่ว่า
แต่ว่า
จิ้มสามรสครับ
อย่างน้อยคุณตอบเมนูแซลมอนได้ถูกต้อง
ถูกต้องครับอ่ะ
ถือว่าข้อแรกตอบถูกครับผม
ครับผม
ยอดเยี่ยม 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 เก่งมากสกาย นี่ครับน้ำนี่น้ำของคุณครับ โอเค ต่อไปเมนูที่สองครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ฝากหยิบหลอดให้พี่สกายหน่อย โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคโอเค สดชื่นสดชื่นไปที่เมนูที่สองครับ ฉีกฉีกได้นะฉีกฉีกได้หูนี่ยังไม่ตายเลยอ่ะจะกินได้จริงเหรอ โหแล้วก็ขนขนนี่ทำไงอ่ะ
เฮ้ย
นะ หยอกเล่นนะหยอกเล่นนะไม่มีนะไม่มีตอนนี้คีบขึ้นมาแล้วครับสกายเตรียมตัวครับตอนนี้อยู่ข้างหน้าแล้วครับ อ้าปากครับโอเค
ไม่จิ้มน้ำจิ้มไปเลย
ทิชชู่ครับสกาย
มา เป็นไงครับ
ผ่านแซลมอนไปแล้วคำนี้คืออะไร
รสชาติพรีเมียมแบบนี้
นี่
ผมว่า เขาต้องมีสัญชาติ
อ่าจากที่ไหนครับจากที่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมว่า นอกจากจิงโจ้ที่มันโดดเด่นในประเทศเขา
โอ้โหมาถูกทางอีกแล้ว
ผมว่าเนื้อเขาก็โดดเด่นไม่แพ้กัน
ครับ
พูดแบบนี้น่าจะรู้คำตอบแล้วคำตอบคืออะไรครับ
เนื้อออสครับ
เนื้อออสเตรเลียเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
คุณสกายเขารู้ลึกกว่านั้นครับส่วนไหนครับคุณสกาย
ส่วนท้องครับ
เฮ้ย
โอ้
แล้วถูกด้วยเนื้อส่วนท้อง
ถูก ใช่ครับ
คุณนิสัยเนื้อตัวจริงคุณสกายสุดยอดมาก
ครับ
ปรบมือให้สกายหน่อยครับถูกไป2ข้อแล้ว มา
ชิ้นสุดท้ายครับ
และ ชิ้นสุดท้ายนี่น้ำครับสกายครับสกายลองจับปลายๆเดี๋ยวพี่ถือไมค์ให้โอเคปลายๆจับหลอดได้นะครับโอเค ให้สกายจิบน้ำไปก่อนตอนนี้มาถึงเมนูที่3แล้วครับ นะครับผมเห็นนานี้พยายามจะถอด บางอย่างของตัวนี้ออกแต่ว่ามันไม่ถนัดเขาเลยใช้มือแล้วนะครับ โอเค นานี้ เลือกจิ้มน้ำจิ้มหนึ่งอย่างและตอนนี้มาอยู่ที่หน้าคุณแล้วครับสกายอ้าปากครับ ด้านซ้ายครับผม <laughs> หันมาหาพี่ทำไม โอเค นี่ครับไมค์ครับสกาย อันนี้ไม่น่ายาก
ไม่น่ายากไม่น่ายาก
เนอะ texture น่าจะเดาได้
ครับ ตอบครับคุณสกาย
เฮ้ยเฮ้ยกระโดดอย่างนี้มีอะไรเปล่า
เด้งมากเลยครับ
นี่ เป็นไงฮะ
หมูเด้งไอ้ใครพูดหมูเด้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ใครจะหมูเด้งมาให้กิน
กุ้งครับ
ครับ
กุ้งสดลวกแล้วสุกแล้ว
ครับ
แล้วก็จิ้ม น้ำจิ้มคุณแกล้งผมอีกวะ
ครับไม่แกล้ง
น้ำจิ้มสุกี้ครับ
ครับผม
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง 100% ครับผม
ถือว่าเป็นแฟนชาบูชิตัวจริงเลยครับ
เปิดหน้ากากได้เลยครับ โอเคนะครับมาดูกันว่าลิ้นของนานิจะสามารถทายได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับโอเค เดี๋ยวเราหยิบเซตใหม่มาให้ โอเคนะครับอ้าวเชิญทีมงานมาเลยครับ เมนูมาเลย โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายเราจะมีถ่ายรูปกันด้วยนะ เพราะฉะนั้นทุกคนตอนนี้ถ้ารู้สึกว่าหน้าเริ่มมันแป้งลงได้แล้ว อย่าปล่อยให้หน้าผากเปียกนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันด้วย โอเค ตอนนี้เมนูมาวางเรียบร้อยแล้วนะครับ 3 เมนูด้วยกัน สกายเลือกเลยว่า จะเลือกเมนูไหนให้นานี้ก่อนครับ
คุณอันนี้อยากกินจากทางซ้ายหรือทางขวาหรือตรงกลางก่อนครับ
ทางซ้ายก็ได้ครับ
ทางซ้ายนะครับ
โอเคครับ เขาเลือกเมนูทางซ้ายแล้วฮะ และนี่คือเมนูที่นานี้จะได้ทานเป็นชิ้นแรกนะครับ อันนี้ต้องอ้าปากกว้างนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาจัดมาเป็นคำค่อนข้างใหญ่ทีเดียว โอเคนะครับ กว้างกว่านี้ได้ไหมฮะ โอเค นี่ทิชชู่ครับนานี้ครับ เปิดไว้ก่อน โอเค ลองอธิบายมาได้นะครับ ว่าจาก texture ที่เราได้ลองเคี้ยวไปเป็นยังไงบ้าง หน้าสกายเขาก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะว่าจะตอบถูกหรือเปล่า อ่ะ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับนานีครับ จิบน้ำก่อนได้นะ อยากจิบน้ำก่อนได้นะ โอ้โห ดูแลกันดีมาก ดูแลกันดีมากนะครับ
ผมรู้ว่าตอนนี้คือซูชิครับ แต่น่าจะเป็นซูชิฟูจิซังอิมากิใช่ไหมครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
เฮ้ยผมว่ารสชาติอันนี้ยากนะเขามีแบบ
เพราะมันมีผมจับจุดได้ตรง texture ที่เขาเป็นเหมือนแบบภูเขาไฟฟูจิอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
จริงๆแล้วมาเนี่ยพูดมาเกือบถูกอาจจะสลับกันได้หน่อยจริงๆคือซูชิหน้าฟูจิซังมากิ
อ่ะซังมากิ
แต่ว่าถือว่าผมให้เพราะว่ามาถูกทาง
ปิดตาอยู่ไงมันเลยสับสน
บิดนิดเดียวบิดนิดเดียวแต่ว่าถือว่า texture ที่เขาบอกมาถูกต้องเลยนะครับผมอ๋อโอเคเดี๋ยวนะที่หยิบมาเนี่ยผมบอกให้เมื่อกี้ผมก็เฉลยผิดด้วยคือ texture ที่คุณกัดไปเมื่อกี้เนี่ยลักษณะคำคล้ายๆกันแต่ที่คุณทานไปเมื่อกี้เนี่ยคือซูชิหน้าอุนางิคิริมากิ
อ้าว คืออุนาย
ซ้ายกับขวาคุณเลือกอะไรดีครับ
เลือกขวาครับ
ขวาครับผมมาดูกันนะครับเมนูนี้จะทายถูกหรือเปล่านะครับเอาแบบคำเอาใหญ่ไหมเอาคำใหญ่ไหมไม่ต้องใหญ่มากเนาะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้ตักทานเองครับคุณต้องป้อนเพื่อนครับ โอเค อ่ะ ได้ทานไปแล้วอันนี้น่าจะพอเดาได้ texture ชัดเจน เมนูนี้เป็นยังไงครับ เราวิเคราะห์ดูครับนานิ
ตอบได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่นานิกินตั้งแต่เด็กกับชาบูชิ
ครับผม
ก็คือเป็นข้าวแกงกะหรี่ครับ
ข้าวแกงกะหรี่เป็น
ซึ่งนานิรู้ว่าน่าจะมี texture ของกุ้งเทมปุระด้วย
โอ้โห บอกละเอียดขนาดนี้ถูกไหมครับ ถูกต้องครับผม ยอดเยี่ยมมาก และเมนูสุดท้าย ลองดูครับ เมื่อกี้คุณได้ลองทายมา ผมไม่รู้นะว่าสิ่งที่คุณทายมามันจะถูกหรือเปล่า
ฟูจิซังมากิ
ไม่รู้แหละ คุณต้องลองดูก่อน และนี่คือเมนูสุดท้ายที่นานิจะได้ชิมครับ <laughs> โอเค ไปแล้วครับ ระวังนะค่อนข้างสูงเมนูนี้ ผมว่ากว้างไม่พอ ขอกว้างอีกนิด โอเค เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
เนื้อ
ใช่แบบที่พูดไหมทีแรก เป็นไง เป็นไง ลองอธิบายมาได้นะครับว่า texture แต่ละคำที่เคี้ยวไปเป็นยังไงบ้าง
กรุบไหมครับมันมีความ crunchy ไหม crunchy
พอจะรู้คำตอบไหม ลองตอบอีกสักทีไหมครับ
เฮ้ย Oh you can กรี๊ด
<laughs> เมนูนี้คืออะไรฮะ
ซูชิฟูจิซังมากิครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม